ฝนตกปรอยๆในวันแรกของเทอมใหม่ มิอากิ นักเรียนย้ายใหม่จากโตเกียว ขณะอยู่ในห้องเรียนได้ยืนมองหน้าต่างห้องเรียนด้วยความเหงา เธอไม่คุ้นเคยกับบรรยากาศของโรงเรียนมัธยมแห่งนี้ในเมืองเล็กๆ ที่พ่อแม่ย้ายมาเพราะงาน เธอคือนักเรียนใหม่ใช่ไหม เสียงใสๆดังขึ้นข้างหลัง มิอากิหันไปเจอกับสาวน้อยผมยาวผูกโบสีขาวที่มีรอยยิ้มอบอุ่น ใช่ค่ะ ฉันชื่อ ตานากะมิอากิ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อซากุระฮารุกะ เราอยู่ห้องเดียวกัน พร้อมได้ชวน ไปทานอาหารกลางวันด้วยกันไหม นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล มิอากิเป็นคนเงียบขรึม ชอบอ่านหนังสือและวาดรูป ส่วนฮารุกะเป็นคนสดใสกระตือรือร้น เป็นที่รักของเพื่อนๆ และมีความฝันอยากเป็นนักเขียน วันแรกที่ทานอาหารด้วยกัน ฮารุกะพาไปที่หลังคาโรงเรียน เธอชี้ไปที่ท้องฟ้า ที่นี่เห็นท้องฟ้าสวยที่สุดเลย มิอากิชอบวาดรูปใช่ไหม เห็นจากสมุดว่าเธอน่ะ มิอากิประหลาดใจที่มีใครสนใจสิ่งที่เธอชอบ ฮารุกะเก็บสังเกตแล้วหรือ เพราะเธอดูมีเสน่ห์ตอนวาดรูป ฮารุกะบอกแล้วหน้าแดง หลายเดือนผ่านไป มิอากิและฮารุกะใกล้ชิดกันมากขึ้น พวกเธอใช้เวลาหลังเลิกเรียนด้วยกันทุกวัน มิอากิช่วยฮารุกะแก้ไขนวนิยายที่เธอเขียน ส่วนฮารุกะกลายเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปของมิอากิ วันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังเรื่องใหม่ ฮารุกะได้นั่งข้างๆมิอากิ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสาวน้อยสองคนที่รักกัน มิอากิหยุดวาดรูป รักกันเหรอ ใช่ แต่พวกเธอกลัวว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจ ฮารุกะมองดวงตาของมิอากิ เธอคิดว่าความรักแบบนั้นผิดไหม ฉันคิดว่าความรักไม่มีผิดถูก ถ้ามันเป็นความจริงใจ มิอากิตอบเบาๆ ฮารุกะยิ้ม เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงเล่าเรื่องนี้ ใจของมิอากิเต้นแรง เธอรู้แต่ไม่กล้าพูด วันนั้นมิอากิกลับบ้านไปพบกับการทะเลาะกันของพ่อแม่ พ่อของเธอได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่งในโตเกียว แต่แม่ไม่อยากย้าย หนูไม่อยากไปด้วย มิอากิพูดขึ้นมาครั้งแรก เพราะอะไร แม่ถาม มิอากิไม่อาจตอบได้ เพราะเธอยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองเต็มที่ เทศกาลวัฒนธรรมโรงเรียนมาถึง ในที่ประชุม ฮารุกะเสนอให้จัดนิทรรศการภาพวาดของมิอากิ ทั้งคู่ใช้เวลาหลายสัปดาห์เตรียมงานด้วยกัน ฮารุกะ ทำไมถึงใส่ใจฉันมากนัก มิอากิถามขณะแขวนภาพ เพราะ ฮารุกะลังเล เพราะฉันรักเธอ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง มิอากิหันมามองฮารุกะด้วยความตกใจ ฉันรู้ว่ามันอาจจะแปลก แต่ฉันไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกนี้ได้ ฮารุกะพูดต่อ ตั้งแต่วันแรกที่เจอเธอ ฉันรู้ว่าเธอพิเศษ มิอากิก้าวเข้าไปใกล้ ฉันก็เหมือนกัน ฉันรักฮารุกะ พวกเธอกอดกันอย่างอ่อนโยน ใต้แสงอาทิตย์อ่อนๆบนสะพาน แต่ความสุขไม่ได้อยู่ยาวนาน เพื่อนคนหนึ่งเห็นพวกเธอกอดกัน และข่าวลือเริ่มแพร่สะพัด พวกเธอได้ยินไหม ว่า มิอากิกับฮารุกะ เสียงกระซิบจากกลุ่มเพื่อนในโรงเรียน สามปีผ่านไป มิอากิกลับมาจากต่างประเทศ พร้อมกับผลงานศิลปะที่ได้รับการยอมรับ ฮารุกะเสร็จจากมหาวิทยาลัย และได้งานที่สำนักพิมพ์ดัง พวกเธอพบกันที่สถานีรถไฟ ใต้ต้นซากุระที่กำลังออกดอก ฉันคิดถึงเธอทุกวัน มิอากิพูดขณะที่กอดฮารุกะ ฉันด้วย และฉันเขียนหนังสือเสร็จแล้ว เรื่องราวของเรา จะเผยแพร่ไหม ถ้าเธออนุญาต เพื่อจะมีคนที่เหมือนเราได้เห็นว่าความรักนั้นมีหลายรูปแบบ มิอากิยิ้ม ตั้งชื่อว่าอะไร ดวงใจสองดวง หลายปีต่อมาพวกเธอเปิดร้านเล็กๆ มิอากิแสดงผลงานศิลปะ ฮารุกะจัดกิจกรรมสำหรับคนรักการอ่าน ครอบครัวทั้งสองยอมรับความสัมพันธ์ของพวกเธอเต็มที่ เธอคิดไหมว่า เราจะมีความสุขแบบนี้ตอนเรียนมัธยม ฮารุกะถามขณะที่นั่งชมพระอาทิตย์ตกบนระเบียงร้าน ฉันแค่รู้ว่าฉันรักเธอ และนั่นเป็นจริงที่สุดในชีวิต มิอากิตอบ เหมือนเรื่องในนิยายเลย ไม่ นิยายเหมือนเรื่องจริงต่างหาก พวกเธอมองท้องฟ้าสีชมพู ขณะที่ลมเบาๆพัดกลีบซากุระร่วง ความรักที่เริ่มต้นในวัยเรียนได้เติบโตเป็นความผูกพันที่แข็งแกร่ง ท้าทายสังคมและเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล